CEO ที่สุ่มสำรวจเขาบอกว่านายกที่เขาอยากจะเลือก คนแรกนำลิ้วเลยครับ1 เดือนไม่น่าเชื่อเลยครับเศรษฐาทวีสินทะลุไป 24% แซงอุ้งอิงไม่เห็นฝุ่นเลย
แน่นอนครับนักธุรกิจย่อมที่จะมั่นใจในภาคธุรกิจด้วยกันแน่นอนครับนโยบายเชิงสังคมที่ CEO อยากเห็นการแก้ไขนี่เลยครับ ปัญหายาเสพติด 71.5% สูงมากนะ
โอ้แสดงว่าทุกคนมองเห็นว่าปัญหาสังคมเชิงโครงสร้างด้านยาเสพติด
ครับ
ทำลายระบบครับ
ถูกต้อง
อันดับต่อมาที่เขาเห็นด้วย
อันดับต่อไป อาชญากรรมออนไลน์การพนันออนไลน์
ถามว่าแล้วนโยบายอะไรบ้าง ที่รัฐบาลใหม่เนี่ยต้องทำ
ให้เอาเร่งด่วนก่อนเร่งด่วนก่อน
นี่ เอาเร่งด่วน
ต้องทำเหรอต้องทำก่อนนี่
ต้องทำ
82% ปัญหาเศรษฐกิจ
นี่คุณดูดิ
46.5% กฎหมายด้านเศรษฐกิจให้ทันสมัย 43% ปัญหาความยากจนลดเหลื่อมล้ำ 42.5% ดึงเงินทุนจากต่างประเทศ FDI นะครับ
ครับ
37.5 พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเช่นรถไฟฟ้าความเร็วสูงท่าเรือน้ำลึกกรุงเทพธุรกิจได้มีการสำรวจ CEO 200 CEO เป็นตัวจริงทั้งหมด ถามหลายคำถามแต่แน่นอนครับมีคำถามหนึ่งว่านายกที่ CEO ต้องการนั้นเป็นใครและแน่นอนครับเปอร์เซ็นต์ที่ออกมาผลที่ออกมาเป็นแบบนี้ครับพี่โอ
CEO ที่สุ่มสำรวจเขาบอกว่านายกที่เขาอยากจะเลือก คนแรกนำลิ้วเลยครับ1 เดือนไม่น่าเชื่อเลยครับเศรษฐาทวีสินทะลุไป 24% แซงอุ้งอิงไม่เห็นฝุ่นเลย
แน่นอนครับนักธุรกิจย่อมที่จะมั่นใจในภาคธุรกิจด้วยกัน ก็ออกมาแบบนี้
นี่ แสดงว่าเขามองเห็นอะไรในบางอย่างที่เศรษฐามีครับ
แต่คนที่สองดิน่าสนใจกว่าคนแรกอีกคนแรกก็น่าสนใจแล้วนะ
ครับ
พิธาครับ 15.2% ครับ
ก้าวไกล 15.2% ไม่ธรรมดาครับนั่นแสดงว่าพิธายังยืนอยู่จอคอหอยเลย หายใจลดต้นคอ
อันดับที่3ยิ่งน่าสนใจว่านักธุรกิจ CEO ส่วนใหญ่ยังให้ความสำคัญกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ใกล้เคียงกับพิธาเลยครับ
เห็นไหมครับนั่นแสดงว่า CEO มองเห็นว่าการทำงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในระยะที่ผ่านมา8 ปีแล้วเป็นเช่นไร แสดงว่าคะแนนนิยมในหมู่ CEO น่ะ ที่บริหารธุรกิจมองเห็นศักยภาพอยู่แม้ว่าจะ 14% เป็นอันดับ3
อันดับ4ก็เป็นคุณอุ้งอิง
แพทองธารชินวัตรครับและตั้งคำถามต่อไปกับ
นะ
CEO 200 กว่าคน ถามว่า แล้วพรรคการเมืองที่ท่านเห็นน่ะท่านอยากให้พรรคไหนเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
อยากให้พรรคไหนเป็นแกนนำถามสั้นๆง่ายๆผลก็ออกมาแบบนี้
เพื่อไทย 44.3%
โอ้โหนี่ถือว่าสูงถือว่าสูงฮะ
ไทยสร้างไทย
รวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติ
17
17% ครับ
เอาแสดงว่านี่อยากให้ลุงตู่ตั้งรัฐบาล
ก้าวไกล
ใกล้เคียงไงใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกัน
16% พลังประชารัฐ
ของลุงป้อม
5.2% ก็ถามว่านโยบายอะไร ที่มันไม่เหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจณปัจจุบันและไม่ตอบโจทย์ด้านความยั่งยืน
นี่เขาถามดีนะถามดีนะ
โอ้โหต้องบอกว่าคนตั้งคำถาม สุดยอดมาก
ยกเลิกแบล็คลิสต์เครดิตบูโรแต่จริงๆแล้วเนี่ย 53% เนี่ยสูงมากแต่จริงๆแล้วเนี่ยพรรคชาติพัฒนากล้าก็บอกแล้วไม่ได้ถึงขั้นยกเลิกแต่เรื่อง credit scoring ต่างๆ
Credit scoring
ปรับ credit scoring นะ
ถ้ายกเลิกเขาไม่เห็นด้วยครับ
แต่สิ่งที่คนรับรู้ตอนนี้คือชาติพัฒนากล้าคือยกเลิกยกเลิกไง
motto
แต่ประชาชนทั่วไปชอบแต่ภาคธุรกิจไม่ชอบ
ต่อมานโยบายที่เขาไม่ชอบบรรดา CEO ไม่ชอบคืออะไรครับ
แน่นอนครับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเพราะไปเพิ่มต้นทุนเขาใช่ไหม
ต่อมาพักชำระหนี้ครับ
พักชำระหนี้ฮะ CEO 200 ท่านที่สำรวจก็ไม่ชอบนะครับไม่ปลื้มนะฮะ
ถามในรายละเอียดว่าทำไมถึงไม่ชอบเขาบอกว่านั่นกำลังสร้างแนวคิดแนวทางว่ามีหนี้ก็ไม่ต้องจ่าย
ก็คือ moral hazard
moral hazard
คือพร้อมชักดาบ ต่อไป 37.6% มาตรการการแจกเงินผู้สูงอายุคนพิการกลุ่มเปราะบางผู้มีรายได้น้อยอันนี้ 37% ครับ ครับ
นี่แสดงถึงแนวคิดของบรรดา CEO ที่บอกว่าไม่เหมาะกับสภาวะปัจจุบันถ้าหากว่าทำนโยบาย
ครับ
แล้วนโยบายอะไรล่ะ ที่รัฐบาลควรให้ความสำคัญในอันดับต้นๆและเร่งด่วนในการแก้ไขหากว่าเข้าไปเป็นรัฐบาลครับ
สั่ง แน่นอนครับนโยบายเชิงสังคมที่ CEO อยากเห็นการแก้ไขนี่เลยครับ ปัญหายาเสพติด 71.5% สูงมากนะ
โอ้แสดงว่าทุกคนมองเห็นว่าปัญหาสังคมเชิงโครงสร้างด้านยาเสพติด
ครับ
ทำลายระบบครับ
ถูกต้อง
อันดับต่อมาที่เขาเห็นด้วย
อันดับต่อไป อาชญากรรมออนไลน์การพนันออนไลน์
นี่
กำลังเป็นเรื่องอยู่ตอนนี้
ใช่
อาชญากรรมออนไลน์เนี่ย
แสดงว่ากิจกรรมด้านออนไลน์มันคุกคามวิถีชีวิต ที่ต้องแก้ไขกันอย่างเร่งด่วนแล้วครับ
แน่นอนครับต่อไปที่ต้องแก้ด่วนนี่กำลังเป็นปัญหาตอนนี้โดยเฉพาะภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายหนัก ปัญหาฝุ่น PM 2.5
ฝุ่นคลุ้งไปทั่วประเทศตอนนี้เราเห็นเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยเมืองเป็น มึนทะมึนไปหมดเลยครับเป็นปัญหาฝุ่นครับ
ต่อไปปัญหาค่าครองชีพ
ปัญหาค่าครองชีพ 50% เร่งแก้เลย ถัดสุดท้าย
แก๊งมาเฟียข้ามชาติติดด้วยนะพี่โอนติดนะโอ้โห
ใช่ แสดงว่า CEO มองเห็นบริบทเหล่านี้ว่ากำลังคุกคามประเทศไทยครับ ถามว่าแล้วนโยบายอะไรบ้าง ที่รัฐบาลใหม่เนี่ยต้องทำ
ให้เอาเร่งด่วนก่อนเร่งด่วนก่อน
นี่ เอาเร่งด่วน
ต้องทำเหรอต้องทำก่อนนี่
ต้องทำ
82% ปัญหาเศรษฐกิจ
นี่คุณดูดิ
46.5% กฎหมายด้านเศรษฐกิจให้ทันสมัย 43% ปัญหาความยากจนลดเหลื่อมล้ำ 42.5% ดึงเงินทุนจากต่างประเทศ FDI นะครับ
ครับ
37.5 พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเช่นรถไฟฟ้าความเร็วสูงท่าเรือน้ำลึก
นี่สอดคล้องกันหมดในแต่ละ ตัวนะครับเป็นฐานค่อยๆขยายขึ้นไปแต่ปัญหาใหญ่ที่ต้องการให้แก้ไขนั่นคือปัญหาเศรษฐกิจครับและไอ้ปัญหาเศรษฐกิจรัฐควรให้ความสำคัญกับอะไรกลับไปดูเมื่อกี้
เร่งด่วน
เราจะเห็นภาพเลยนะครับปัญหาที่เขาอยากให้แก้เลย
ต้องเร่งด่วนเร่งด่วน
คุณดูดิเร่งด่วนเลย เหลื่อมล้ำครับทางเศรษฐกิจในประเทศไทยครับ
ความเหลื่อมล้ำด้านเศรษฐกิจ
2ปัญหาเรื่องหนี้สินครัวเรือน3เรื่องการลงทุนจากต่างประเทศ
โอ้
และ4คือสร้างกำลังซื้อ สร้างการลงทุนภายในประเทศครับ